อยากขายของได้ใน TikTok ต้องทำยังไง EP ที่ 17 โพสต์กี่คลิปดีถึงจะขายได้ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 partner รายใหญ่ติดกับ TikTok ประเทศจีนผู้บริหารกองถ่ายทำปั้นคุณสู่ดวงดาว TikTok กูรูสอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพ ฝากไลค์ฝากแชร์คอมเมนต์ repost คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ก็มีหลายคนมักจะถามว่านะครับ เราจะโพสต์กี่คลิปดีนะครับ เราถึงจะขายสินค้าได้นะครับ การโพสต์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเพื่อนๆเราต้องมองในมุมของการทำงานของ TikTok ก่อนเนาะว่า TikTok เนี่ย เขาการทำงานของเขามีอยู่ 2 รูปแบบคือการไลฟ์สดกับการทำคลิป การทำคลิปถ้าเราสามารถเอาคลิปของเราเนี่ยนะครับ มาโพสต์แล้วสู่สายตาประชาชนได้ก็จะดี เพราะฉะนั้นการที่เราจะโพสต์กี่คลิปได้นั้นขึ้นอยู่กับศักยภาพของเพื่อนๆเลยครับ แต่ คลิปเดียวอ่ะไม่แนะนำ นะครับ อยากขายของได้จริงๆนะคุณลองไปทำคลิปนะครับ อย่างน้อยควรโพสต์วันละ 5-10 คลิป อันนี้คือสายขายนะ พูดถึงการขายนะครับ ไม่ได้พูดเรื่องของการทำ story สนุกสนานทั่วไป คุณลองไปดูคนที่เขาขายได้ เขาขายได้เกิดจากการที่วันหนึ่งเขาทำคลิป 3-5 คลิป บางคน 5-10 คลิป เห็นไหมครับ 3-5 5-10 มันแล้วแต่ ประเด็นต่อมาคือ 3-5 เนี่ยทำไมบางคนทำแค่ 3-5 เพราะเขาทำคลิปมีคุณภาพครับ เขาลงคลิปไปลงไปแป๊บเดียวครับ ก็มีคนดูแล้ว บางคนเนี่ยเขาลง ครั้งละ 2 ชั่วโมง เพื่อนๆก็ลองดูว่าถ้าเรามีศักยภาพ บางคนลงเช้า 2 คลิป กลางวัน 2 คลิป เย็น 2 คลิป ก็ 6 คลิป บางคนลงเช้า 2 คลิปเที่ยงสักคลิปหนึ่งเย็นอีก 2 คลิป เห็นไหมครับ แต่เวลาการลงเนี่ยเราจะลงไม่ติดกันนะ ไม่ต่อเนื่องกันนะครับ เว้นระยะสัก 1-2 ชั่วโมงแล้วค่อยลงให้ AI มาได้ทำงานนะครับ แล้วก็มันขึ้นอยู่คุณภาพของคลิปด้วยนะครับ ถ้าวันนี้คุณทำคลิปเยอะแต่คลิปไม่มีคุณภาพก็ไม่มีประโยชน์ แต่วันนี้คุณทำคลิปน้อย คลิปคุณไม่มีคุณภาพก็ไม่มีประโยชน์เห็นไหม เพราะฉะนั้น มันขึ้นอยู่กับคุณภาพของคลิปครับ การที่เราไปเอาคลิปของคนอื่นมา เอาคลิปแม่แบบ TikTok มา หรือว่า เราไปทำคลิปภาพสไลด์ไปสไลด์มาอย่างเงี้ยมันไม่มีคุณภาพ ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ที่เขาทำกันคือเขาใช้เสียงพากย์เอง อัดทำคลิปสั้นๆ แล้วก็มาพากย์เสียงนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันว่าเรามีศักยภาพในการทำคลิปเท่าไหร่ครับ ถ้าคลิปเรามีคุณภาพครับ 3-5 คลิปพอนะครับ เราก็สามารถมียอดขายแล้วหาสินค้าให้มันตรงกับที่ลูกค้าต้องการเนาะขึ้นชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์คอมเมนต์ repost ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 สาระดีๆมีที่นี่